สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Rebirth Bird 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 นะครับมียังไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคอนเทนต์ทำนะ อ่า วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ คือโปรโมชั่น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห มาเป็นไอ้นี่ทำไมก็ไม่รู้อะ คือตอนนี้จริงๆ ตรงๆนะเหมือนทางทีมงานไม่ได้เล่นเกมอะทางทีมงานไม่รู้ว่าคนตอนนี้มีปัญหาคือเซนนี่ครับทำยังไงก็ไม่พอไปเล่นโปเกมอนยังไงก็ไม่พอครับ คืออันนี้เดี๋ยวมีก็จะจั่วหัวหน้าปกไว้ว่าเอาทำกิจกรรมมาขายเซนนี่ดีกว่าคนต้องการมากสุดนะไอไอหินพวกนี้ไปเดี๋ยวไปเอ่อหินแดงซื้อเอาก็ได้นะครับไม่น่ามันไม่ใช่ปัญหา อ่าวันนี้จะมาพูดเรื่อง sniper ทำ เอ จี ไอ เจ็ดร้อยยังไงอ่านี่คนถามแล้วทำว่าคุ้มไหมอ่าต่อไปเป็นในส่วนทำไมตอนนี้เกมคนถึงเลิกเยอะเป็นเพราะว่ากระแสของ The Ragnarok หรือเปล่าที่ใกล้ที่กำลังจะมาแล้วหรือว่าจะเป็นในส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดจากที่หมีเล่นนะครับ เอาเรื่องสาเหตุที่ทำให้คนเลิกขายดีกันเยอะๆดีกว่าประมาณนี้ ความรู้สึกหมีนะคือที่หมีเห็น คือเมื่อก่อนอ่ะก่อนที่จะมีข่าวอัปเดตอ่ะเราไม่ได้ไม่ได้อัปเดตอาชีพเลยเป็นเดือนตรงนั้นคนก็เลิกเยอะครับแล้วก็ต่อไปเป็นในเรื่องที่หลังที่อัพ high class แล้วก็ถือว่าทำดีแล้วนะแต่ว่าดันไปเสีย ดันไปเสียก็คือเอากิจกรรมเซนนีออกครับทีนี้คือใช้เซนนีวันหนึ่งเนี่ยได้จากกิจกรรมมาได้ประมาณ ห้าหก แสนบอกจริงนะ ไม่พอครับยังไงก็ไม่พอเอาแค่ว่าเติมยานี่เนี่ย เอช พี เอส พี ของอย่างอื่นซื้อยา ไม่มีพอไปตี enchant หรือกดออฟแมวครับต่อให้กดกดได้ก็กดไม่กี่ทีเสร็จแล้วการแก้ปัญหาคือทำยังไงรู้ไหมเราต้องมาเอาเพชรแดงไปแลกซึ่งเอาตามหลักความจริงมันก็ไม่คุ้มไงเพราะว่าปกติมันมีกิจกรรมเนี่ยเซนนีมันเหลือๆแล้วใช่ไหมแทนเราจะเอาเซนนีเอ่อเพชรแดงไปทำให้ตัวเราเก่งดีกว่าประมาณนี้นะครับ นั่นแหละมันก็เหมือนการเป็นการกดดันผู้เล่นซึ่งจริงๆหมีว่าตรงนี้ไม่ควรทำเลยจริงๆ ก็นี่เอาเป็นว่าหมีผู้แทนผู้เล่นแล้วกันคงคงไม่มีใครสู้แล้วแหละตอนนี้นะเออก็คงเหลือหมีคนสุดท้ายแล้ว ก็เออเผื่อคลิปนี้เข้าทางทีมงานก็ทำกิจกรรมเซนนี่ครับเชื่อหมีเถอะทำกิจกรรมเซนนี่นะขายดีไอ้ตรงนี้ร้อยเท่าทุกคนซื้อกันหมดเออหรือไม่เอาเป็นส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็ได้อีเวนต์มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยซื้อแพ็กเกจเก็บต้นหอมต้นหญ้าอะไรก็ว่าไปแลกเซนนี่จบคือเกมเนี้ยไม่มีแลกเซนนี่ไม่ได้เพราะว่าทางทีมอาจจะไม่รู้ว่ามันจะต้องอะไรครับเติม เอส พี กับ เอช พี ตลอดนะจะไปยิงในโอ้ยจันโล ห้าพัน ไม่มีทางพอครับใครบอกพอนี่แย่แล้ว อ่ะต่อไปนะครับ ข้อเสียข้อหนึ่งก็คือตั้งแต่เดือนที่แล้วที่ทางทีมงานเอ่อปล่อยเกมไม่ได้อัปเดตอะไรเลยเป็นเดือนเออระดับ Ragnarok นะเว้ยยังไงมันก็ควรจะอัปเดตอาทิตย์สองอาทิตย์หรือต้องมีข่าวข่าวอัปเดตครั้งใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปัญหาบั๊กในเกมเนี่ยมีตั้งแต่เปิดเซฟอะให้มีให้ดูใน เอ เอฟ เค เห็นไหมถ้าเกิดไปเปิดในมือถือมันไม่ขึ้น อันนี้มันเป็นปัญหาที่แบบว่ามันควรจะแก้ได้แต่ก็แก้ไม่ได้ครับเนี่ยเราต้องมานั่งกดเนี่ยจุดไอ้เจ้า เอ่อบูฟเนี่ย หมีปล่อยบูฟนะการ์ดมันแพงดีเออตอนนี้เหลือสามหมื่นแล้วเนี่ย คือบั๊กเบิกอะไรในเกมอ่ะเขาควรจะแก้แต่เขาก็ไม่แก้ไงหลายจุดนะหลายอย่างนะครับก็อยากให้แก้บั๊กบางคนบางคนเขาเบื่อบางที บางคนเขากดกลับเป็นแนวนอนกลับเป็นกลับกลับเป็นแนวตั้งแล้วค้างเล่นไม่ได้ก็มีเยอะครับอยากให้แก้นะแท็บเล็ตเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าต่อไปปัญหาที่เออเป็นปัญหาคือขายของไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วแต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยประมาณ หกเจ็ด วันที่แล้วเนี่ยเซฟใหม่เปิดนะเซฟใหม่เปิดแล้วก็เซฟใหม่ไปเปิดอยู่ฟอน เพราะนั้นตลาดควรจะต้องขายเร็วมันก็ขายได้จริงนะแต่คือมันก็ขายมันควรจะเร็วกว่านี้แต่มันก็ขายไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีครับอ่าอย่างน้อยมันก็ยังแบบเออช่วยได้ไงแต่ว่ามีความรู้สึกว่าตลาดมันฝืดเคืองจริงๆนะแล้วก็ทางทีมงานเหมือนจะเอาการขายดองออกการขายดองก็คือสมมุติเออหมีลงขายแบบนี้ไปใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติมันหมดเวลาอย่างเช่นเจ็ดสิบสองชั่วโมงตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นมาถ้าเรากดคำสั่งขวาเนี่ยของจะหายไปเพชรแดงเราก็เราก็ไม่ต้องไปเสียแต่ถ้าเกิดตอนนี้สมมติหมีกดสินค้าหมดเห็นไหมหมีต้องมานั่งกดคืนซึ่งอันเนี้ยไม่ดีเลย คือบางคนอาจจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันบั๊กแต่ว่าหมีมองว่ามันเป็นการละลายทรัพยากรที่ไม่ใช้ดีที่สุดครับแล้วเป็นการช่วยเหลือผู้เล่นด้วยนะอันเนี้ยจริงๆมีเหมือนเดิมมาดี ช่วยสายฟรีได้เยอะมากนะประมาณนี้นะ อ่าพูดถึงข้อเสียของเกมนี้แล้วเดี๋ยวขอพูดถึงข้อดีที่หมีรู้สึกว่าหมีเล่นมาทุกแรกนะทำไกด์ทับทุกแรกนะครับหมีบอกได้เลยว่า ภาคนี้ดีอย่างหนึ่งที่หมีเห็นเลยที่หมีชอบคือการกินเวลาที่น้อยมากเราเล่นแค่ชั่วโมงเดียวแถมล่าบอสเกมนี้ง่ายมากครับอันนี้หมีล่าไปแค่ตัวหนึ่งสองตัวคือตอนนี้คือหมีหมดอารมณ์ <laughs> ช่วงนี้ทำหลายเกมมาก ที เอส เปิดเขาจ้างอะไรแบบนี้โอ้โหไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับคือต้องบอกว่าเกมนี้ทำระบบบอสมาค่อนข้างเข้าเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยครับ เพราะว่า เอ็ม วี พี เนี่ยเราติดแค่ top ถึงสิบห้าก็ได้ของแล้วถูกไหมในขณะที่ว่าเมื่อก่อนหมีเล่น อาร์ โอ อาร์ โอ นี่ต้อง top สิบแล้วสุลต่านเติมกันโอ้โหตอนหมีอยู่เซฟห้าสุลต่านอินโดเติมกันประมาณล้านถึงสิบห้าล้าน ยี่สิบล้านยังมีเลยแม่งหนึ่งต่อหนึ่งร้อยทั้งกิวอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราไปเล่น อาร์ โอ คนที่เล่นจะรู้ครับมีอยู่เซฟห้า ถ้าใครเล่นเจอหมีน่าจะรู้อยู่แล้วว่าหมีสามารถล่าบอสติด top สิบได้นะแต่คือ หมีก็มีสูตรของหมีไงก็คือสุลต่านเขาไม่ตื่นตอนตีห้าหมีก็ไปล่าตอนตีห้าแค่นั้นเองก็เหมือนเกมนี้บางคนก็มาล่าตอนเช้าว่าสุลต่านเขาล่ากันบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันก็เป็นทางเลือกที่ดีแต่คืออย่างที่บอกเกมนี้มันล่าบอสไม่ยากไงคือต่อให้เรามาตีบอสไม่ติด top สิบห้ามันก็นับเป็นของรางวัลให้ครับจะไม่เหมือน อาร์ โอ นะ อาร์ โอ ต้องติด top สิบอย่างเดียวได้ของรางวัล ค่อนข้างจะเล่นยาก คือ อาร์ โอ มันจะมีของรางวัลคือรางวัลแรกคือต้องติด top สิบ อีกรางวัลหนึ่งก็คือ เลย top สิบ ขึ้นไป มันก็จะได้พวกเหรียญพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่คุ้มอ่ะ อันนี้เป็นข้อดีของ Ragnarok Rebirth เลยนะ ที่หมีเล่นมาทุกเอ่อ อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็กซ์ ก็ใช้เวลาเยอะถ้าบอสเจอสุลต่านไงเหมือนกัน ลงดันยากอยู่นะ อาร์ โอ เอ็กซ์ ไม่ต่างจาก Rebirth เนี่ย มีอะไร ข้อดีของเกมนี้หรอ คือจริงๆมันทำกิจกรรมรายวันเนี่ยทำแค่ชั่วโมงหนึ่งจบเกมเรียบร้อยแล้วครับ แต่อาจจะมีปัญหาในการแบบลงดัน เอ่อถ้าลงดันเกมนี้ไม่เข้าไม่เข้าใจ mechanic อาจจะลำบากสักนิดนึงนะ แต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะเป็นกันหมดแล้วแหละ ไม่น่าใช่ปัญหานะครับ ล่าบอสเอาจริงๆมันอาจจะมีเวลาเกิดตายไปหกชั่วโมง อันนี้อาจจะรอนานนิดนึง แต่คือบอสเกมนี้เรามาตีแค่สกิลเราก็ได้ของแล้วไงใช่ป่ะ เออ ถ้าเราเอารางวัลใหญ่ก็ต้อง top สิบห้าอาจจะต้องทำปาร์ตี้สักนิดนึงนะ ประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้จบไปเรียบร้อยครับ ข้อดีข้อเสียของ R เอ่อ R R O R ที่หมีลองคิดดูนะ คือจริงๆเกมนี้ค่อนข้างดีมากนะ เป็นเกมหนึ่งที่พูดพูดว่า เออ บางคนอาจจะบอกแล้วนะเราภาคพิสดารแต่ว่าสำหรับหมีหมีมองว่าเป็น Ragnarok ที่ใช้ได้เวอร์ชันหนึ่งนะ ใช้ว่าใช้ได้นะ คือ status มันอาจจะแปลกๆนิดนึงวิติดคีอะไรแบบเนี้ย เออ The Ragnarok วีวีก็ติดคีนะ หมี test มาหมดแล้วทุกอาชีพ ถ้าใครจะเล่น The Ragnarok หมีแนะนำวิเลยครับ ถ้าสายฟรีอ่ะ ลองมาก็ sniper แต่วินี่ง่ายสุดแล้ววิเสกโอ้โหแบบ อาชีพแบบเกิดไปเพื่อสายฟรีเลยวิอ่ะ อันนี้เราพูดถึง The Ragnarok ไม่ใช่ The เอ่อ Ragnarok Rebirth นะครับ ประมาณนี้ นั่นแหละข้อเสียอาจจะเป็นในส่วนเออทางทีมงานที่แบบว่าไม่ค่อยอัปเดตสนใจเกมเท่าไหร่ดีกว่าแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้เล่นต้องการอะไรเอออันนี้สำคัญ คือเกมเนี้ยถ้าเกิดสมมุตินะ เราพูดถึง อาร์ โอ นะโห อาร์ โอ อัพ patch ทุก สาม วันครับ ช้าก็อาทิตย์หนึ่ง อย่างน้อย patch ขายของอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีตลอด อาร์ โอ อ่ะ อันนี้ สองสามอาทิตย์มาทีหนึ่งเราต้องรอลุ้นด้วยนะว่าว่าจะเป็นอะไร นั่นแหละ อันนี้หมีบอกนะ เกมมันคือเกมมันค่อนข้างดีอยู่ เหมาะกับคนไม่มีเวลา แต่ว่าอาจจะเป็นในส่วนการดูแลเกมที่อาจจะต้องแบบว่าทำให้เข้าใจผู้เล่นที่เขาต้องการอะไรมากกว่านี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้หมี อธิบายให้ฟังนะสำหรับผู้เล่นคนไหนที่มีความคิดเกี่ยวกับเออ อาร์ โอ ว่าเฮ้ยเออเกมภาคนี้เป็นไงบ้าง มันน่าเล่นไหมช่างเถอะ อ่ะ ขออนุญาตพูดต่อเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนไกด์ sniper นะครับ คนถามมาว่าเราจะทำ เอ จี ไอ เจ็ดร้อย ได้จากค่าอะไรใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปเลยแล้วกัน มี เอฟ ซี คนหนึ่งเว้ย หมีเจอในเซฟหมีแล้วเขาบอกหมีบอกว่าเขาเปิดฟัง เขาเปิดฟังคลิปหมี เสียงหมีอะตอนนอน แล้วเขาบอกว่าฟังจนหลับเลยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้อันอันนี้เอาฮานะเอาฮานะครับเขาอาจจะแบบว่าชอบเสียงหมีก็ได้อะไรเงี้ยหลอนดีอะไรอย่างเงี้ยเปล่า <laughs> ประมาณนี้ อ่า การทำค่า เอ จี ไอ นะครับ อันดับแรกคือ ออฟพายอนก่อนเลย ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเลเวลสิบห้า คือหมีกดยังไงก็ไม่ขึ้น สิบสาม ครับ แต่ว่าไอเนี่ยประดับหมีได้อันหนึ่งละสิบห้านะ เจาะเกาะสามร้อยหกสิบห้า เลยนะ ถ้าเรามานั่งดูจริงๆ ที่ถ้าเกิดสมมุติเราทำครบจริงๆนะ พายอนหมดเลยโหบวกค่าละร้อยค่าละร้อยเก่งโคตร แต่ตอนนี้เริ่มหมดไฟแล้ว อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีในส่วนค่า เอ จี ไอ ที่เลเวลสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันขึ้นทีละหกใช่ไหมเดี๋ยวมีนับก่อนนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ เรามาคำนวณกันแบบง่ายๆดีกว่าครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคูณสามเป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยสิบเอ็ดครับ เยอะมากนะ ถือว่าโคตรเยอะ สี่ร้อยสิบเอ็ด บวกกับอะไรต่อไปใช่ไหมครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลืม ตอนนี้กินยาไป <laughs> กินยาแก้แพ้ไปมึนหัวแล้วเนี่ย แต่ยังพูดได้อยู่นะครับ เอ่อ การ์ด Requiem จะได้อยู่ที่ หกสิบ นะครับ หก หก สองร้อยสี่สิบ สี่ร้อยสิบเอ็ด สี่ร้อยสิบเอ็ด บวก สองร้อยสี่สิบ อุ้ย อีกมีกดเติมเกินไปตัวหนึ่ง โอ้ย มึนครับช่วงนี้ หลายเกมด้วยแหละ ปึ๊บ อ่า หกร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ หกร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว แล้วยังไงต่อครับ เป็นใน อ่า เป็นในส่วน status ของเรานะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้มีอัพ เอ จี ไอ ไปอยู่ที่ หกสิบสี่ แต่บางคนอาจจะ max ไป เจ็ดสิบ เลยก็ได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้มีตีไปคร่าวๆบวกหกสิบสี่ แล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดบางคนเอาตีไป เจ็ดสิบ แล้วกัน ส่วนใหญ่บางคนก็อัพถึง เจ็ดสิบ อะเนาะ หกห้าหนึ่ง บวก เจ็ดสิบ ชิง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดบางคนอัพสูงสุดก็คือกลายจะเป็น เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหม ก็กลายเป็น เจ็ดร้อยสามสิบ ครับ สำหรับ patch นี้นะ ทำค่า เอ จี ไอ ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบ นี่เองนะครับ ทำแล้วคุ้มใช่ไหมครับ ทำแล้วคุ้มหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปทดลองหัก เอ่อ ค่า เอ จี ไอ ให้ดูนะ แต่ว่าหมีคงไม่มีปัญญาไปทำ เจ็ดร้อย นะ คืออันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวหมีนะ ถ้าจะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่อะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> มึน มึนจริงๆยาแก้แพ้ไป อ่า ต่อไปเป็นส่วน เอ จี ไอ เจ็ดร้อยสามสิบ ถามว่าคุ้มไหม คืออันนี้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆ เล่นเป็นสายแบบนกจ๋าๆเลยหรือเปล่า นกจ๋าๆในที่นี้คือมันไม่ใช่ มัน มันไม่ได้แบบว่าแค่สอง skill แล้วจบนะครับ สอง skill แล้วจบในที่นี้หมายถึงอะไร skill หา skill ยังไม่เจอเลยนะครับ skill มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่า ในส่วน skill นกจิกก็จะเป็นในส่วน skill มาใหม่นะครับ นี่ Falcon Assault นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Steel Claw แล้วก็ skill เก่าอย่างไฟฟ้าช็อตนะครับ แล้วก็เป็น skill ฟาโคลี่มัตเทอรี่นะเป็นนกจิกครับ ซึ่งถ้าเราหวังแค่ skill สองอันหมีว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็แรงโคตรอะแหละ เออ แต่คือเราต้องไปดูก่อนครับว่า เอ จี ไอ เจ็ดร้อย เนี่ย แล้วเพื่อนๆอัพ skill นกเนี่ย จิกทุกอย่างเนี่ย เนี่ย Steel Claw แล้วก็เจ้าฟาทูรี่มาเทอรี่เนี่ยเต็มเนี่ย และ เอ จี ไอ เจ็ดร้อยเนี่ยนกมันเวลาเรายิงธรรมดานกมันจะจิกถูกไหมเราต้องไปดู damage ตรงนั้นด้วยครับ ถ้าเกิดสมมติ เอ จี ไอ เจ็ดร้อยใช่ป่ะเอ้ยยิงธรรมดานกจิกสัก สาม สี่ ห้าหมื่นอันนี้ถือว่าคุ้มนะ ถ้าทำหมีนะ แต่หมีไม่มีปัญญาทำนะครับ เอ จี ไอ หมีติดอยู่เท่าไหร่เนี่ยสามร้อยสี่สิบเอ็ด Requiem ยังไม่ได้เลยสองใบ เออ จริงๆ มันไม่ได้ เจ็ดร้อยสามสิบ นะ อย่าลืม buff ของพาด้วยครับ buff ของพาอีกประมาณ สามสิบ เจ็ดร้อยหกสิบ แรงแน่นอนนกจิกอะถ้าติดคีอะแรงแน่นอนนะครับ อ่าเรามาในส่วนค่าแบบคร่าวๆเลยนะอันอันอันนี้แบบคิดแบบคร่าวๆ อันนี้มีขอทดสอบ monster แถวหน้าเมืองนะเพราะว่ามันไม่แทบไม่มีค่าพลังป้องกันเลยก็คือเป็น damage ของเราเข้าตรงๆเนื้อๆเลย ตอนนี้มี เอ จี ไอ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนกจิกของหมีว่าเท่าไหร่นะ แล้วเดี๋ยวหมีจะถอดการ์ดให้ เอ จี ไอ หาย หนึ่งร้อย แล้วเราลองมาคิดกันแบบขำๆเลยว่าถ้า damage เข้าเต็มๆเนื้อๆเนี่ย เอ จี ไอ หนึ่งร้อย damage ขึ้นเท่าไหร่ อย่างนี้ดีกว่า เออ จะเข้าใจง่ายแล้วเดี๋ยวค่อยไปบวกเอาเองก็ได้อย่างนั้นอะ แต่จริงๆแล้วถ้า เอ จี ไอ เยอะเนี่ยประมาณสักหกเจ็ดร้อยขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะมีค่าคูณที่ขึ้นมากกว่าที่คิดไว้ก็ได้นะครับ สรุปก็คือควรจะลองเองมากกว่า แต่นี่หมีคิดแบบคร่าวๆให้ฟังอะนะมันคูณเยอะครับ ถ้าเกิดเป็นในส่วน เอ จี ไอ มันจะคูณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บวก หกพัน เลยเห็นไหมถ้า เอ จี ไอ เราเยอะมันขึ้นเยอะอยู่แล้ว ไอ้อย่างของหมีใช่ป่ะ เอ จี ไอ มี สามร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าถ้าหมี buff นะ เออ นี่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าถามบอกบอกว่า เออ นกหมีจิกเท่าไหร่ใช่ไหมหมีไม่ได้อัพ skill นกจิกเต็มนะครับ นี่จะเป็นแค่ ห้า ห้า เวลานกหมีจิกเนี่ย จะประมาณแค่ประมาณ แปด เก้าพันหมื่นเอง ซึ่งโคตรเบาเลย มีก็เหมือนไม่มีอย่างนั้นนะ นั่นแหละ เพื่อนๆต้องไปทดลองแล้วแหละครับ ถ้า เอ จี ไอ เอ่อเจ็ดร้อย ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วอัพถ้านกจิกครบเนี่ย เพื่อนๆจิกเท่าไหร่ ใครถึงไหม เอ จี ไอ เจ็ดร้อย ก็มาบอกหมีหน่อยแล้วกันครับ คิดว่าช่วยเหลือผู้เล่น sniper แล้วกันนะครับ ถ้าจะให้หมีไปนั่งรีออฟพายอนแม่ง อาวุธนี่คือตึงมากนะ กดทีหกแล้วหมีกดอะเลเวลสิบสองกับสิบสามกดไปสิบนาทีแล้ว แม่งยังไม่ขึ้นสิบสามเลยเลยแบบจนปัญญามาก คิดสภาพทำสิบห้า สาม ออฟโอ้โห ต้องสุลต่านอย่างเดียวนะ แต่เกมนี้ยังดีอีกข้อหนึ่งคือสายฟรีก็สามารถเก็บผลผลิตเรื่อยๆได้ไงถูกป่ะแล้วเราก็ค่อยกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นั่นแหละ ใครที่ sniper เอ จี ไอ เจ็ดร้อย ขึ้นไปแล้วลองไป test นกจิกเท่าไหร่บอกหมีหน่อยแล้วกันครับ ถ้าเกิดสมมุติอัพตรงนี้เต็มด้วยเนี่ย Steel Crow แล้วก็เออฟาโคลี่ถ้านกจิก สามหมื่น ห้าหมื่นนะแปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพราะอย่าลืมนะ skill เราพอเรายิงครบหมดเสร็จเนี่ย มันจะมีเวลาว่างให้ยิงอยู่ประมาณ ห้าหก วิอยู่แล้ว ช่วงนั้นถ้าเกิด attack speed เรา สามพัน ขึ้นไปอ่ะ นกมันก็ออกรัวๆอยู่ใช่ไหมครับ คือนกจิก สามหมื่น ห้าหมื่นหมีมองว่าไม่น่าเกลียดแล้ว ถือว่าแรงมากนะ ถูกปะนกจิกเกมนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนภาคอื่นไหมถ้าภาคอื่นมันจะทะลุเกาะนะ ถ้าเป็น อาร์ โอ อาร์ เอ็กซ์ นกทะลุเกาะหมด ทะลุเกาะบอสหมด แต่ภาคนี้ไม่รู้ ภาคนี้เหมือนปรับเออให้นกจิกยิงธรรมดากากนะครับ อ่ะต่อไปเป็นส่วนการทดสอบนะครับผมอ่าเออ อันนี้ไม่คีย์ครับทุเรศมากเลยด้วยแสนเจ็ด ตอนนี้หมีจะแรงขึ้นอีกอีกอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าหมีไปอัพ mastery มากลายเป็นสี่ดาวได้มันฟุกติดไงเนี่ย เนี่ยได้ได้ damage อีกสามสิบหกโหนี่ถ้าอัพห้าดาวเนี่ยจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ขึ้นเยอะมากนะเวลานกจิกจะมันจะเห็นแบบจังๆเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบมาเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นในส่วนเอ่อ ไม่ติดมัด แต่ตะกี้หมีลองมันห้าแสนแปดไม่ใช่เหรอวะทำไมมันตกวะ แกว่งอืม เอ๊ะตอนก่อนหน้านี้หมีลองมันห้าแสนแปดแล้วทำไมมันตกเลยห้าแสนเจ็ดวะ หมีทำอะไรผิดหรือเปล่า มี buff อยู่นะครับ อ๋อ รู้สึกกระต่าย defense มันจะน้อยกว่ามันนิดนึงเออผมขอไปลองกระต่ายครับตอนแรกหมีลองกระต่ายนะ เออกระต่ายกระต่ายตัวเดิมตัวเดิม ก่อนหน้านี้หมีลองแล้วก็คือนกจิกมันจิกประมาณห้าแสนแปด ห้าแสนแปดนะครับแล้วก็ถ้าติดมาร์ไปเก้าแสนเลยเนี่ยที่ เอ จี ไอ สามร้อยสี่สิบเอ็ดถ้าเจ็ดร้อยก็มากกว่าหมีเท่านึงอะเออมันหมีว่าน่าจะขึ้นมันล้านกว่าอยู่แล้วแหละติดมาร์ก็ล้านห้าอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบเข้าใจแบบง่ายๆนะ เออจริงด้วยครับ กระต่ายเดฟแม่งไอ้นี่กว่าจริงๆด้วย อ่ะเดี๋ยวรอติดมาครับติดมาจะเก้าแสนเลย มีคนถามบอกว่า sniper สู้ Lord Knight ได้ไหมคือตอนนี้ต้องบอกว่า Lord Knight มัน โอ พี มากนะเห็น Knight แม่งแทงกันห้าล้านโอ้โหโหดมากจริงไม่ติดมานะครับ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิด sniper ทำ เอ จี ไอ เจ็ดร้อยได้อะเออติดมาร์ห้าดาวก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะถึง Knight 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 กับแอดตอนนี้มัน buff โหดมากนะ แต่ Wizard ตอนนี้แย่เลยนะ Wizard ตอนนี้ก็ยังไปใช้โบเหมือนเดิมนะครับท่าใหม่ไม่ใช้การไม่ได้นะครับ แปดแสน ไม่ได้เก้าแสนดีกว่าขออภัยครับกินยามึนนะเท่าไหร่นะสรุปก็คือห้าแสนแปดแบบไม่ติดมาร์แต่ถ้าเกิดติดมาร์เป็นแปดแสนนะครับขึ้นมาเท่าไหร่วะสองแสนสองนะสำหรับมาร์สี่ดาวค่อนข้างเยอะ อันนี้นกจิกธรรมดา โอเคครับ มีจดไว้ก่อน กับเก้าแสนโอเค อ่าเดี๋ยวมีจะขออนุญาตถอด เอ จี ไอ นะครับตอนนี้ เอ จี ไอ มีอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับมีจะถอดถอดการ์ดรีเควมออกสองใบครับจะได้หายไปร้อยนึงมันคิดง่ายดีเออคิดแบบนี้แต่จริงๆถ้าเกิดภาคนี้มันมีหุ่นไล่กามันจะลองง่ายมันไม่มีไงภาคอะไรก็ไม่รู้นี่ เอ จี ไอ สี่สิบแปดนะครับ ถ้าหกดาวมันจะหกสิบมันจะคิดยากนะมีขออนุญาตถอด สองใบแล้วกันก็ตกประมาณเก้าสิบหกแล้วกันเออไม่ต่างกันมากนะครับชึบชึบ อ่า เอ จี ไอ หายไปประมาณหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับ สี่แสนเก้า หายไปแสนหนึ่งโอ้วันนี้รู้เรื่องเลย หายไปประมาณ เก้าหมื่น ขอที ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอยากจะเล่นนกเป็นหลัก เอา skill นกเป็นหลักมีเพื่อนๆต้องไปทำค่าฟ้าสักสามพันครับ ให้ให้ cooldown นกมันเหลือสักสิบวิเอออะไรเงี้ยอย่างนั้นน่าจะเล่นได้สักสิบสองสิบสามวิอ่ะ สี่สี่เก้าจริงด้วยเอาทุกละ เออ ติดแล้ว โอ้โห ฮาเลลูยาหกเจ็ดแสน หกแสนเจ็ดหมื่นนะครับ โอเค ได้แล้วคำตอบ อ่ะเราไปดูในส่วน damage นะครับ ถ้า เอ จี ไอ หายไปหนึ่งร้อย damage ตอนเอ่อไม่ติดมาห้าแสนแปด ถ้าทอ เอ จี ไอ หายไปร้อยหนึ่งนะครับ ก็เหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพัน ก็หายไปประมาณตีไปแสนหนึ่งแล้วกัน อ่ะแบบเข้าใจง่ายอ่ะต่อไปนะครับ ถ้าใส่ เอ จี ไอ หนึ่งร้อยเนี่ยติดมาร์ติดมาร์ มันไปแปดแสนนี่ไปได้เก้าเดี๋ยวพิมพ์มาแล้วครับชุบ อ่ะ ติดมาร์ขึ้นไปแปดแสนโอเค แต่ถ้า เอ จี ไอ หายไปร้อยหนึ่งก็ จากจิตจากจากแปดแสนหรือหกแสนเจ็ดครับ หายไปสามแสนเพราะนั้นอันนี้มีสรุปได้เลย เอาแบบคิดแบบง่ายๆ แบบเข้าใจง่ายนะ เอ จี ไอ หนึ่งร้อย damage เพิ่มขึ้นนกจิกคือหนึ่งแสนครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย ถ้าสมมุติตอนนี้หมี เนี่ยนกจิกใช่ไหมแปดแสนใช่ไหม ถ้าติดมาร์แปดแสนใช่ไหมก็ถ้า เอ จี ไอ หมีอีกสามร้อยห้าสิบก็เพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะ ประมาณล้านหนึ่งอะตีไปเลย เข้าใจแบบง่ายๆจบ เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆทำค่า เอ จี ไอ เนี่ย นกจิกจะแรงขึ้นโคตรเลย อันนี้แบบคิดแบบเออจาก monster ที่แบบไม่มีค่า defense นะ อันนี้มันจะเข้าแบบเต็มๆ ถามว่าทำคุ้มไหมคือนอกจาก skill อะที่มีอยากให้เพื่อนๆลองคิดอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร ก็คือเวลาเรายิงธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆต้องไปดูค่าตอนนั้นครับที่นกลงมาจิกอะแล้วอัพ skill เต็ม ถ้าเกิดสมมตินกลงมาจิกนะสามสี่ห้าหมื่นแปลว่าสุดยอดครับ แปลว่าเราอย่างนั้นเนี่ยเราควรไปเล่นสายนก แล้วก็ทำค่า attack speed สักประมาณสักสามพันสี่พันแค่นี้ก็พอแล้ว จบ จบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครงงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ก็มีก็คิดตามของหมีนะ เพราะมันไม่มีแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรหุ่นไล่กาให้ลองนะ มันก็ต้องคิดแบบนี้แหละหักค่า เอ จี ไอ ร้อยหนึ่งไป เออ ลองเทียบ damage นะครับ ประมาณนี้ สูงสุดตอนนี้ เอ จี ไอ ทำได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบ แต่ถ้ามี buff พาก็ได้อีก สามสิบ ก็ เจ็ดร้อยหกสิบ ก็แรงอ่ะ อืม แต่ว่าการที่เพื่อนๆไปดันค่า เอ จี ไอ แบบนี้มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อนๆก็จะต้องเอาค่า attack ถูกไหมครับ เอาค่า attack เนี่ยของอาวุธออกไปสามเลย เนี่ยยังคงมีมีเอาค่า attack ออกหมดแล้วนะ จะมีแค่ออฟหนึ่งติดไว้ ถ้าเกิดหมีดัน Attack จริงๆ ตอนนี้หมีไป หมื่นห้าพัน แล้ว แต่ว่าหมีอยากจะเอาค่าอื่นมากกว่า เพราะว่าค่า Attack หมีหมีรู้สึกว่า หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยอะ สู้หมีเห็นไหมไปอัพเนี่ย ตอนนี้เป็นเจาะเกาะอีก สามร้อยห้าสิบก็ สี่พัน แล้วเห็นไหมคีนี่หมีจะ หกพัน เลย เพราะมันติดคีบ่อยกว่า ติดคีทีหนึ่ง damage เพิ่มขึ้นตั้งสองเกือบเกือบสองเท่าอ่ะ หมีก็เลยอยากให้มันติดคีทุกดอก ไม่ต้องทุกดอกก็ได้เอาประมาณแบบยิง skill ห้าทีติดคีสักสี่ทีอะไรอย่างเงี้ย attack speed หมีก็เอาแค่ สามพัน สองพันสามร้อย บวก buff ก็ประมาณ สามพันเอาแค่นี้แหละ แต่บางคนบอกบอกว่าให้อัมสี่พันนะ แล้วก็ cri damage ก็ สี่พัน ขึ้นไปก็ดีครับ แค่นั้นเอง ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ค่านกที่มันเพิ่มขึ้นแบบว่าเนี่ยเห็นไหมสิบเจ็ดวิใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องไปทำค่า fast ครับเนี่ยฟันพันห้าเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเพิ่มสักสามพันให้มันเหลือค่าเอ่อนกจิกอะประมาณสิบสี่วิเนี่ยโอเคสิบสี่วิได้ก็คือโอเคแล้ว พอลดมากกว่านั้นก็คงไม่ได้แหละ อืม เนี่ยแปดแสน คิดแบบเข้าใจง่ายเลย เอ จี ไอ หนึ่งร้อยเพิ่ม damage ตอนติดมาร์ทอะประมาณแสนสาม แสนสามก็หนึ่งร้อยสามสามสามแสนเก้าแล้วก็อีกห้าสิบใช่ไหมอีกห้าสิบก็หักไปครึ่งหนึ่งแค่นี้เจ็ดหมื่นห้า เอ้ยไม่เจ็ดหมื่นห้าหกหมื่นห้าเออหกหมื่นห้าหกหมื่นห้าบวกสามแสนเก้าสี่แสนห้าจบ เนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะหมีเพิ่ม เอ จี ไอ อีกสามร้อยห้าสิบใช่ป่ะสมมติเนี่ยหมีมาร์ตรงนี้ติดมาร์ทแปดแสนก็บวกอีกประมาณสี่แสนห้า ก็เป็นเท่าไหร่วะตั้งนะ อันนี้คิดแบบ damage เข้าแบบตรงตรงๆเนื้อเนื้อเนื้อเลยนะ damage เข้าแบบเนื้อเนื้อเลยนะครับ สี่แสนห้า ประมาณหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ก็ เรียกได้ว่า damage ขึ้นเยอะแต่ว่าไอ้ค่าไฟฟ้าช็อตมันก็จะเพิ่มด้วยไงเพราะว่าค่าไฟฟ้าช็อตก็คิดเอ่อมาจาก เอ จี ไอ เป็นหลักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่เพื่อนๆทำ เอ จี ไอ แบบนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูก่อนว่า เอ จี ไอ เจ็ดร้อยแล้วยิงธรรมดานกจิกเท่าไหร่ถ้าจิกสักสามหมื่นห้าหมื่นแปลว่าคุ้ม แต่อย่างของหมีนี่ <laughs> จิกแปดพันตอนเนี้ย หมีว่ามันอาจจะแบบเออต้องไปลองอ่ะซึ่งหมีก็ทดลองให้ไม่ได้นะอันเนี้ย แล้วก็ในส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เออไปเพิ่มค่า เอ จี ไอ เห็นป่ะไอ้พวกเนี้ยมันก็จะออกไปเยอะเลยครับพวกพวก Attack เห็นป่ะสามค่าเนี่ยเพราะเราต้องไปเอา เอ จี ไอ สาม off ใช่ไหมถึงจะได้เจ็ดร้อยถูกไหมครับอันนี้เพื่อนๆต้องลองตัดสินใจดูเองแล้วกัน แต่ว่าถ้าถามหมี Attack เอาประมาณแค่หมื่นสองก็พอแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเยอะกว่านี้หรอกครับหมีหมีว่าหมีดูแล้วอะจากที่หมีลองตอนนั้นหมี Attack หมื่นห้า เออ damage มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะเหมือนมันแบบว่ามัน Attack ค่า Attack เราเยอะเกินไปแล้วมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นอะ อืม หรือว่าเพื่อนๆจะเอาเป็นแบบ balance ก็ได้ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งที่มีเห็นก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆไปเอา AGI แบบนี้ Attack มันจะลดเยอะไอ้พวก skill อื่นเนี่ยมันคิดจากค่า Attack หมดเลยมีพูดถูกไหมครับเนี่ย นี่ Double Staff ก็ Attack เห็นว่าไม่มี AGI นะครับ นี่ Apple Repel Arrow Shower ทุกอย่างครับ ไม่มี AGI เลยนั่นแหละ มันก็จะมีข้อเสียตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆถ้า Attack ลดเยอะท่าอื่นก็จะเบาลงแต่นกจิกจะแรงขึ้นอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีเพื่อนฟังตรงนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าอ๋อมันไม่มีหุ่นไล่กาให้ test ไงมันเรามันก็ต้องมา test อย่างนี้ อ่ะแล้วเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเฮ้ยทำไมเกมคนถึงเลิกเยอะช่วงนี้ ทำไมกิจกรรมเขาไม่สำรวจผู้เล่นเลยว่าจริงๆตอนนี้ผู้เล่นต้องการเซนนี่ไม่ได้หินไม่ไม่ได้หินทำ enchant นะครับ แล้วก็ความรู้สึกเกมทำไม Ragnarok Rebirth ตอนนี้คนถึงเลิกเยอะ แล้วข้อดีข้อเสียของ Ragnarok Rebirth มีอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นการทดลองค่า AGI หนึ่งร้อย damage ขึ้นเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขครับ